ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะผม วันนี้มาอยู่กับช่องของ TALO XD เช่นเคย นะครับผม วันนี้เนี่ยเราอยู่กับทางด้านของเซิร์ฟ Never City เช่นเคยครับผม ก็เป็น GTA SAN เป็นแบบเซิร์ฟ roleplay แบบ Fivm นะครับผม ก็คือสามารถเหินหนีตำรวจได้หรือตำรวจให้เล่นนั่นแหละครับ ก็คือเป้าหมายคลิปของเราวันนี้ก็คือ จะไปจกปูนกันนะผม ก็คือ จะพาไปจกปูนนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าระบบเนี่ยมันล้ำนะผม เหมือนพวก Fivm นะ ไม่รู้ว่าทำไมนะผม แต่เขาบอกว่า ระบบมันน่าเล่นกว่านะผม เซิร์ฟเนี่ยเป็น เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะผม ก็เลยคนเล่นเนี่ยยังจะน้อยอยู่นะ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ววะ ตอน 11 โมงนะผม ก็ตีไปก็ตอนเที่ยงนะผม ก็มีคนเล่น 20 คนนะผม ก็คือเป้าหมายของเรานะก็คือไปจกปูนนะผม ให้ตำรวจไล่เนี่ย มาดูกันว่า ตำรวจว่ะ ขอเน้นๆครับตำรวจ แบบอยากโดนจับขังคุกสักประมาณล้านชั่วโมงอ่ะ ก็คือ เสียงหน่อยดีกว่า ก็ขี่ก็ ปรับเสียงกัน คลิปต้นฉบับของเราวันนี้ก็คือ จกปูนให้ตำรวจไล่นะผม เพราะว่าแบบมาดูกันว่าตำรวจเนี่ยจะไล่ตึงหรือเปล่านะผม รถคันที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นรถกระบะคันนี้นะผม ไม่รู้เป็นรถกระบะชื่ออะไรนะ ความเร็วนี่ไม่น่าเกิน 150 นะ เท่าที่ผมดูแล้วไม่น่าเกิน แต่น่าจะจูงหนีได้อยู่ ไม่รู้นะว่าจะเหินหนีไหวเปล่า มากันทุกคนจกปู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 น นี่นะผมระบบมันจะล้ำกว่านะผม กดไม่ติด โอเค กดติดแล้วผม เฮ้ย รถอย่าเพิ่งรีนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งรีตอนจกปูนดิ ก็คือมันเหมือน Fivm ตรงที่มันมีเขาแหละเป็นขีดให้เรากดนะผมว่าแบบ เราจะจกได้หรือเปล่าหรือจกไม่ได้นะผม ผมขึ้นรถแป๊บๆ มาดูกันว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะผม ว่าตำรวจเซิร์ฟเนี่ยมีอยู่4คนนะผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ก็คือถ้ารอดเนี่ยก็แบบก็ตำรวจก็ไม่ได้ตึงอะเนาะ ก็แบบผมก็แบบขับตึงที่สุดแล้วอะในเซิร์ฟอะ จะโม้ทำไมวะ ผมกลัวรถรีว่ะรอกัน ถ้ารถรีตอนผมจกปูนคือจบเลยอะ จบจัดอะ ตำรวจอย่ามาเด้อ โอเคจกปูนไปจกปูน จกต่อจกต่อจกต่อ ไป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  ตำรวจไม่มาเนาะ อีกดพลาด ไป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  ก็คือผมเนี่ยจะจกจนกว่าตำรวจจะมาเนาะก็คือถ้าไม่มาเนี่ยผมก็รวยครับผม ใช่ถ้าตำรวจไม่มาผมก็รวยอ่ะ ง่ายๆเลย โอเคครับผมตอนนี้ตำรวจ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
มาครับมาเร็วๆเดี๋ยวไล่ เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้เล่น
เอามาดูกันนะผมว่า เขาเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ ไปเลย อุ้ยยางแตกว่ะ ตำรวจเซิร์ฟนี้ยิงแม่นเกิน
บัมเขาเดี๋ยวเขาพัง
ไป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  ก็คือเซิร์ฟเนี่ย ตามมาป่ะวะ ตามว่ะ ก็คือเซิร์ฟเนี่ยถ้าหลุดสายตาจากตำรวจเนี่ยก็คือรอดเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ขอให้รอดนะ
อ๋อระวังอย่าบังอย่าบัมเขาแรงดิเดี๋ยวเขาพัง
เฮ้ยตำรวจเซิร์ฟนี้ยิงแม่นเกิน อ้าว ใช่เลยครับ เด้งครับผม ไอเชียผมก็คือผมเนี่ยขอตำรวจเล่นเทค คลิปละ
ทับเก็บรถก่อนครับรถเองยังไม่ได้เก็บ
เถอะลืม
ทับเก็บรถอ่ะ แล้วก็เก็บรถก่อนแล้วก็เบิกรถใหม่
จบจัดเลย ลืมเก็บรถ โอเคทับ เอ้ยจะทับทำไมล่ะ มาดูกันว่าเนี่ยตำรวจเขาจะ ผมเนี่ย คือเมื่อกี้ผมแพ้นะผม ง่ายๆก็คือเด้งอ่ะแหละ REPE อะไรวะ I ซ่อมรถดิ เทจัดไปครับผม
ผมไม่รู้ครับว่ามันบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่เคยเติมอะ ไปเลยครับจะเล่นเด็กสองอ่ะ NOCAR
ไป
ต่อรอไปดิตาม
ดูดิว่าผมจะรอดไหมนะ ไปนี่
อย่าเพิ่งเขาเป็นลมแดดไปเอารถไป เร็ว
ไอ้เหี้ยลืมคาดเข็มขัด ไป ท้อเลย
ตาม
ท้อจัดลืมคาดเข็มขัด
สวยแตกแล้วแตกแล้ว
ไปเหี้ยตำรวจเซิร์ฟนี้ยิงคมเกิน ยางผมแตก
แตกนะน่ะแตกนะน่ะ
ดู
บัมอย่าบัมอย่าบัมเดี๋ยวพังอีก
มาดูกันว่าผมเนี่ยจะหนีรอดเปล่านะ
แตกมะ แตกนะซ้ายหลังแตกมันน่ะ
เหี้ยตำรวจได้ตึงเกิน ไป ก็คือผมเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วนะยางแตกแล้ว ไป
แตกแตก
ไป ผมต้องรอดครับคุณผู้ชม รอดปะ ผมรอดเปล่าวะ เหี้ยไม่รอด
เขาออกหน่อยให้เขาออกหน่อยให้เขาออกก่อนจะได้เล่น ให้เขาออกก่อน
ไอ้เหี้ยผมไม่รอดว่ะ ตำรวจไล่ตึงเกินบางทีอ่ะ จังหวะนี้แล้วครับผม ผมจะขึ้นทางด่วน
อีกล้อนึงไม่ยอมแตกวะ ขวาซ้ายไม่แตกโอ้แตกยากยังวะ
ก็คือผมห้ามพลาดเลยนะเนี่ย ตอนนี้คือแบบจังหวะโคตรตึงอ่ะ ตึงเครียดอย่างเงี้ย ผมต้องรอดดิคุณผู้ชม ไม่ตามเปล่าวะ
เอา อย่าให้เขาเล่นก่อนรถเขาจะพังน่ะ
ไอ้เหี้ยผมจะรอดไหมเนี่ย ไปคุณผู้ชมผมต้องรอด อ้าว คลิปนะครับ
ซ่อมไหมซ่อมไหม
รถผัก
มีกล่องซ่อมไหมถ้ามีกล่องซ่อมก็ซ่อมเลย หรือจะมอบ
วิ่งดิคุณผู้ชมวิ่ง
ตามเดี๋ยวผมยิงให้
โอ้เกิน โอ้โหท้อ โอ้ไม่รอดว่ะคุณผู้ชม โอ้ท้อ คลิปนี้เฟลแล้วครับผม เพราะว่าโดนจับ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ
ผมขับให้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่